สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผมดร.พิทักษ์ มหบุญพาชัย ได้มีโอกาสมาพบปะ พี่น้องประชาชนเพื่อ เอ่อ นำเรียนถึงภารกิจของชมรมสตรอง เอ่อที่ นักวิชาการของปปช.แห่งชาติเขาได้วางแนวไว้ ว่าการทำหน้าที่ของปปช.ในการที่ แก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของประเทศนั้น จำเป็นต้องมี ผู้มีส่วนร่วมจากภาคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น ทางนักวิชาการจึงได้วางแนวว่าการทำงานของปปช.จังหวัดนั้นจำเป็นจะต้องมีทีมโค้ชทีมโค้ชก็คือที่ปรึกษานักศึกษาที่ปรึกษาแล้วก็มีตัวชมรมสตรอง ซึ่งตัวชมรมสตรองนี่ผมให้ขออนุญาตกราบเรียนว่าข้อที่จริงแล้วเนี่ยเป็นตัวย่อที่นักวิชาการของปปช.ได้ สรุปมาจาก คำว่า S เนี่ยคือ sufficient เนี่ยนะฮะคือความพอเพียงนะความพอเพียงก็มาจากคล้ายๆในรูปลักษณะของทฤษฎีในหลวงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะแล้ว transparent เนี่ยก็คือความโปร่งใสนะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของธรรมาภิบาลในลักษณะนั้นเรียนสไลด์คือความตื่นรู้นะอย่างเช่นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าต้องรู้ต้องตื่นรู้นะครับถึงจะแก้ปัญหา อะไรต่างๆได้นะฮะแล้วก็ตัว O เนี่ย forward ก็คือมุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วย knowledge คือความรู้นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องใช้ในการ พัฒนางานแล้วก็นำไปสู่ การสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับภาคประชาชนนะครับ Generosity เนี่ยความเอื้ออาทรคือเราต้องมีจิตที่จะ มุ่ง มั่นต่อการที่จะ ให้ความสำคัญร่วมกันกับปัญหาต่างๆแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเรายัง ขาดอยู่มากๆแล้วก็ รอการแก้ปัญหาจากทุกภาคส่วนที่ภาคประชาชนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนั่นก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องเอ่อได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคนในการที่จะเข้ามาทำหน้าที่ ร่วมกันเหมือนกับตาสับปะรดนะฮะ ซึ่งก็อยากจะทำเพิ่มความเข้าใจตรงกันอีกนิดหนึ่งว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยงบประมาณที่รัฐเพิ่งผ่านมา สองจุด สอง ล้านล้านบาทเนี่ยนะฮะแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังจัดสรรลงมาอีก สี่แสนล้านเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้ มีความอยู่ดีกินดีเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นการแก้ปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเหล่านี้เงินส่วนนี้เนี่ย เป็นเงินที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องการกระจายกระจายมาเพื่อสร้างความอยู่ดีกินดีให้ประชาชนทุกคน ถ้าหากว่ามันลงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยสู่ภาคประชาชนจริงๆเนี่ย ทุกคนก็จะได้รับผลสนองตอบ ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเต็มๆแต่ถ้าหากถูกเบียดเบียนบางสิ่งบางส่วนไปใส่กระเป๋าของกลุ่มบุคคล ใดกลุ่มบุคคลหนึ่งเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ เงินลงมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปัญหาที่ควรจะได้รับการแก้ไขมันก็แก้ไม่หมดไม่ครบแล้วก็ที่สำคัญก็คือประชาชนที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มๆมันก็ขาดหายไปเพราะอะไรฮะเพราะวิกฤตคุณธรรมของคนในสังคมเรานี่ไงไงเพราะว่าไอ้เราเนี่ยเอ่อยัง เอ่อยกย่อง ไอ้คนมีคนสตังค์โดยไม่ได้สนใจว่าความเป็นมา ของเงินทองเขาเนี่ยมีมาอย่างไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญใช่ไหมครับเหมือนอย่างกับเรื่องปัญหายาเสพติดที่มันแก้ได้ไม่หมด แล้วก็จับได้ทีละมากๆอย่างที่เป็นข่าวอยู่ตลอดต่อเนื่องเนี่ยก็เพราะอะไรฮะเราก็ต้องมาทบทวนดูว่าปัญหาสาเหตุมันมันมาจากตรงไหนแล้วทำไมถึงมีคนกล้าทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับเพราะ ประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัญหาเหล่านี้แล้วมองผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมจึงค่อยากจะมากราบเรียนพี่น้องประชาชนว่ามันเป็นเวลาที่ สำคัญที่ทุกคนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการทำเหมือนกับตาสับปะรดนะครับช่วยการรายงานว่า โครงการต่างๆที่รัฐจัดสรร หรือว่าที่ประชาชนขอความเห็นขอความ อนุเคราะห์จากภาครัฐให้จัดสรรงบมาลงมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนเนี้ย มันมีการ ส่งเงินมาแล้วเนี่ยส่งงบประมาณมาแล้วมีการทำไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการจริงไหม ช่วยกันช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าผลประโยชน์มันยังตกกับพี่น้องประชาชนความอยู่ดีกินดีของ ประเทศเราก็จะเกิดกับพี่น้องประชาชนนะฮะเหมือนอย่างประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันทุกคนมีส่วนร่วมมีความรัก ในประเทศของเขาทำให้คอร์รัปชันเขาหมดไป สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็คือประชาชนทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองนะครับไม่ไปมองข้ามไม่ไปปล่อยปละละเลยให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งนะฮะเพราะการคอร์รัปชันนะมันต้องทำกันเป็นทีมทำคนเดียวทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าถึงเวลาที่พวกเราต้องตื่นตัวแล้วก็ร่วมช่วยกันทำ แก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันที่มีอยู่ทุกหย่อมย่าในปัจจุบันให้หมดไปจากสังคมไทยเพื่อความอยู่ดีกินดีเพื่อความยั่ง อยู่อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนของทุกคนนะครับขอบคุณครับดีครับ